วันครบรอบ 13 ตุลา วันที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ได้ทรงสวรรคตไปนะครับ ในฐานะที่เป็นทหารนะครับ และมีโอกาสได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านนะครับ ก็มีความน้อมระลึกถึงพระองค์ท่านเสมอ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีมากนะคะที่ได้มาร่วมพิธีวันนวมินทร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9นะซึ่งพระองค์ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจเสมอมานะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ทุกๆคนนะประชาชนเนี่ยอยากจะมาร่วมงานหลายๆคนก็พยายามหากิจกรรมที่ทำเพื่อพระองค์ท่านนะคะอย่างเช่น ไปจิตอาสาบ้างทำบุญตักบาตรแล้วก็อย่างอื่นๆที่สามารถจะถวายงานพระองค์ท่านได้ค่ะ
ตัวเราเองนี่คุ้นเคยกับงานทางด้านของพื้นที่นะคะในเรื่องของงานพัฒนาชุมชนค่ะเราเองก็ได้ร่วมโครงการของพช.เยอะมากนะคะตัวเราเนี่ยก็ ระลึกถึงพระคุณของท่านเสมอว่าเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆเข้ามาในพื้นที่ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ในส่วนอื่นๆอีกเนี่ยก็มาจากแนวคิดพระราชดำริของท่านมากค่ะ
ในศาสตร์พระราชาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำในการ ปลูกผักสวนครัวในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
ก็เป็นอยากมามาก เพราะว่า ทรงซาบซึ้งในสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ ทำไว้กับประเทศชาติเรามหาศาล คน จังหวัดภาคใต้รักท่านมาก จนเป็นที่มาของคำว่าลายยอกีตอแสดงถึงความรักความหวงแหน ที่มีต่อท่าน เกิดจากท่านเสียสละเป็นตัวอย่างและท่านมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างจริงใจในการแก้ปัญหาจนเป็นที่รักของคนที่นี่